ภาพที่ดูคล้ายพรมสีเขียวพลิ้วไหวอยู่ใต้ท้องน้ำ นี่คือหญ้าทะเล พืชน้ำสำคัญซึ่งในกระบวนการสังเคราะห์แสงของมันให้อาหารและออกซิเจนแก่สิ่งที่มีชีวิต หญ้าทะเลจึงเป็นที่อยู่อาศัย หลบภัย แหล่งอนุบาลตัวอ่อนของกุ้ง หอย ปู ปลา จนถึงที่ทำมาหากินของพยูน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแห่งท้องทะเล ความอุดมสมบูรณ์ของหญ้าทะเลเป็นหนึ่งในมาตรชี้วัดการฟื้นคืนของระบบนิเวศป่าชายเลน ซึ่งเป็นผืนป่าที่มีความสำคัญในทางเศรษฐกิจ ด้วยเป็นแหล่งรายได้ของกิจการประมงชายฝั่ง และเป็นแหล่งอาหารหลักเลี้ยงผู้คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่งในปัญหาความเสื่อมโทรมของป่าชายเลนของประเทศ ได้มีพระราชดำริให้เร่งฟื้นฟูมาอย่างต่อเนื่อง ดังพระราชดำรัสที่ว่า ให้ดูแลรักษาสภาพของป่าชายเลนให้ดีที่สุด เนื่องจากมีประโยชน์หลายประการ อาทิ ช่วยกรองน้ำเสียที่จะไหลลงทะเล เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำตามธรรมชาติ และเป็นแนวบังลมพายุจากทะเลที่พัดเข้าสู่ชายฝั่ง นอกจากนั้น ชาวบ้านยังได้ใช้ไม้โกงกางที่ขึ้นอยู่ในบริเวณป่าชายเลนทำฟืนได้อีกด้วย ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรี มีพระราชดำริให้จัดตั้งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เพื่อศึกษาวิจัยหาหนทางอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพัฒนาชายฝั่งทะเลตลอดเวลานับสิบสิบปี ระบบนิเวศป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนได้ฟื้นคืนกลับมาอย่างต่อเนื่อง จนณวันนี้ ร่องรอยพยูนกลับมากินหญ้าทะเลในพื้นที่ อาจเป็นความหวังครั้งสำคัญว่า พยูนได้กลับคืนมาสู่ท้องน้ำที่เคยเป็นถิ่นอาศัยเดิมของมันในอดีต ยิ่งกว่านั้น ในการบริหารจัดการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติของทุกระบบนิเวศทรงให้ความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ ทรงมุ่งเน้นแนวทางการพัฒนาให้สามารถช่วยเหลือชาวบ้านในระยะยาวเช่น การศึกษาระบบเลี้ยงกุ้งกุลาดำ การทำฟาร์มหอยนางรม หอยแมลงภู่และปลาต่างๆ โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
แต่ก่อนไม่มีอ่ะก่อนก็ทำกันเองมั่วไปเงี้ยทำตามตามอำเภอใจของเราเองแต่นี้เขาจะบอกว่าการเช็คยอใส่ยอเท่าไหร่ ใส่ยอกี่ช้อนอะไรจะพวกเนี้ย เช็คกี่ชั่วโมงชั่วโมงหมดเพิ่มอาหารหรือลดอาหารเขาจะมาอธิบายให้เราฟังมาอยู่ที่แรกก็ไม่รู้เลยอ่ะ แล้วจากเรามารู้เราพอเลี้ยงเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นับว่าดีขึ้นอ่ะ
ด้วยความเข้าพระราชหฤทัยในวงจรธรรมชาติและทรงห่วงใยชีวิตราษฎร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแนวทางให้ฟื้นฟูรักษาระบบนิเวศทุกระบบให้สอดคล้องสัมพันธ์กัน ตั้งแต่การฟื้นฟูต้นน้ำ ป่าไม้ เพื่อรักษาระบบนิเวศภูเขา จนถึงการรักษาป่าชายเลน ฟื้นฟูทรัพยากรท้องทะเล ตลอดเวลากว่า หกสิบ ปี ทรงเป็นแบบอย่างที่กระตุ้นให้มนุษย์เห็นคุณค่าในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม แนวพระราชดำริของพระองค์ จะเป็นบทเตือนใจให้เร่งปกป้องภัยพิบัติของธรรมชาติในอนาคต